เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาจะไม่หลอกเรา เราจะรู้ยังไงว่าเขาจะรักเรา เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาจะจริงจังแล้วมันจะ work ไม่รู้ เราไม่มีทางรู้ เราแค่ไปตามสัญชาตญาณของตัวเอง สุดท้ายอะถ้าเขาจะทำร้ายเรา ยังไงเขาก็ทำร้ายเรา สุดท้ายถ้าเขาจะไม่รักเรา เขาก็ไม่รักเรา สุดท้ายต่อให้เราไม่ทำอะไรเลย เขาจะรักเรา เขาก็จะรักเรา มันคือการศิโรราบ ศิโรราบคือการเชื่อใจ การวางใจว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทุกอย่างล้วนดีเสมอ การที่เขาจากเราไป การที่เขาเลิกรักเรา การที่เขาทำลายเรา แปลว่าจักรวาลกำลังดูแลเรา เพื่อให้เราได้ไปเจอคนที่ดีกว่า จักรวาลกำลังให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง หรือสุดท้ายเขารักเรา ก็จักรวาลกำลังดูแลเราอย่างดี เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอมีใครสักคนเข้ามาแล้วเธอมัวแต่มานั่งกังขากังวลว่า เอ๊ะเขาจริงแค่ไหนคะ เอ๊ะแบบนี้เขาเขาเขาตกลงเขาคิดอะไรยังไงคะ ฟังเสียงหัวใจตัวเอง แล้วไปตามเสียงหัวใจตัวเองนั่นแหละ อันเนี้ยที่ฉันมารู้สึกหลังๆมาคือบางครั้งอะเราตั้งการ์ดเราตั้งการ์ดเพื่อปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวด แต่ท้ายที่สุดอะลองฟังเสียงหัวใจตัวเองดู แล้วดูวิธีการปฏิบัติของเขาว่ามันเป็นไปตามคำพูดของเขาไหม หรือมันแค่พูดแบบสวยหรูแล้วทุกอย่างมันก็ไม่ได้เป็นอะไร แล้วให้ดูว่ามาตรฐานของเราอะเขาตรงกับตามมาตรฐานของเราไหม เขาปฏิบัติกับเราดีในแบบที่เราต้องการไหม ดูแค่นั้น แล้วดูว่า moment นั้นเธอเป็นสุขหรือเธอเป็นทุกข์ ดูแค่นั้น แล้ว enjoy the moment อยู่ในขณะนั้น แล้วอะไรจะเกิดก็ให้มันเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้